สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Dividend-Play นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหา ETF ในตลาดหุ้นสหรัฐที่ให้ปันผลสูงๆ วันนี้เรามีตัวที่น่าสนใจมาก ๆ มาเจาะลึกกันค่ะ นั่นก็คือ MSTY ETF พลัง Bitcoin ที่โดดเด่นเรื่องการจ่ายปันผลรายเดือน ในอัตราที่สูงมาก ด้วยกลยุทธ์เฉพาะตัวสไตล์ YieldMax ในวิดีโอนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า MSTY คืออะไร กลยุทธ์ที่เขาใช้สร้างปันผลสูงๆ นั้นเป็นแบบไหน และที่สำคัญที่สุด มันมีข้อดีข้อควรระวังอะไรบ้าง แต่ก่อนจะไปดูรายละเอียดกัน ขอแจ้งให้ทราบก่อนว่า วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อแบ่งปันข้อมูลและความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้เป็นคำแนะนำในการลงทุน ผู้ชมควรศึกษาข้อมูล และตัดสินใจด้วยตนเองก่อนลงทุนเสมอนะคะ
เอาละค่ะ เราไปเริ่มทำความรู้จักกับ MSTY กันเลยค่ะ MSTY มีชื่อเต็มว่า YieldMax MSTR Option Income Strategy ETF เป็นกองทุนเปิด ETF ที่บริหารจัดการแบบเชิงรุก หรือ Actively Managed และเพิ่งจดทะเบียนจัดตั้งไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ นี้เองค่ะ ผู้จัดการกองทุนก็คือ YieldMax ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างรายได้จาก Options โดยเฉพาะเลยค่ะ นโยบายการลงทุนของ MSTY คือการลงทุนเชิงรุก โดยใช้กลยุทธ์ Covered Call บนหุ้นอ้างอิงเพียงตัวเดียว นั่นก็คือหุ้น MicroStrategy หรือ MSTR ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกหุ้นตัวนี้กันในสไลด์ถัดไปนะคะ วัตถุประสงค์หลักของกองทุนนี้คือการสร้างกระแสเงินสด หรือ current income ให้ได้มากที่สุด ส่วนเป้าหมายรองคือการมีส่วนร่วมกับการเติบโตของราคาหุ้น MSTR แต่จะเป็นไปอย่างจำกัดค่ะ และหัวใจสำคัญของเขาเลยก็คือกลยุทธ์เด่น ที่เรียกว่า Synthetic Covered Call ค่ะ เป็นการใช้กลยุทธ์ Options เพื่อสร้างรายได้สูงสุดจากค่าพรีเมียมของหุ้น MSTR ที่มีความผันผวนสูงมาก ซึ่งนี่เองก็เป็นที่มาของเงินปันผลก้อนโต โดยกองทุนมีเป้าหมายจ่ายปันผลเป็นรายเดือน ในอัตราที่สูง และมีค่าใช้จ่ายรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีค่ะ ขอขยายความ Synthetic Covered Call สักนิดนะคะ กลยุทธ์นี้คือการเลียนแบบการทำ Covered Call โดยที่กองทุนไม่จำเป็นต้องถือหุ้น MSTR จริง ๆ แต่จะใช้ Options แทนทั้งหมดค่ะ ข้อดีคือใช้เงินทุนน้อยกว่า และยืดหยุ่นกว่า แต่ข้อเสียที่สำคัญมาก ๆ คือ มีความเสี่ยงที่เงินตนจะเสียหายสูงกว่า และรายได้ทั้งหมดจะมาจากค่าพรีเมียมสุทธิที่ได้จากการขาย Options เท่านั้น ย้ำอีกครั้งนะคะว่า ไม่มีเงินปันผลจากหุ้น MSTR จริง ๆ เพราะกองทุนไม่ได้ถือหุ้นค่ะ
เพื่อให้เข้าใจ MSTY อย่างถ่องแท้ เราต้องมาทำความรู้จักกับหุ้นแม่ หรือหุ้นอ้างอิงที่กองทุนนี้เข้าไปสร้างกลยุทธ์ก่อนนะคะ นั่นต้องคือหุ้น MSTR หรือชื่อเดิมคือ MicroStrategy ค่ะ เดิมที M S T R เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับซอฟต์แวร์วิเคราะห์ข้อมูลนะคะ แต่จุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ของบริษัทได้เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เมื่อ ซี อี โอ คนดังอย่างไมเคิลเซลเลอร์ มองว่าการถือเงินสดไว้ในบริษัท มีแต่จะด้อยค่าลงเรื่อยๆ จากภาวะเงินเฟ้อ เขาจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นคือการนำเงินสดสำรองของบริษัททั้งหมดไปซื้อบิตคอยน์เพื่อใช้เป็นสินทรัพย์สำรองหลักของบริษัทค่ะ และมันไม่ได้หยุดแค่นั้นนะคะ กลยุทธ์นี้ยังคงดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง M S T R ใช้ทั้งกำไรจากธุรกิจซอฟต์แวร์ที่เป็นธุรกิจดั้งเดิม และยังมีการก่อหนี้เพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการออกหุ้นกู้ หรือการเพิ่มทุน เพื่อระดมเงินไปซื้อบิตคอยน์เพิ่มอยู่ตลอดเวลาค่ะ จากกราฟแท่งด้านซ้าย จะเห็นภาพชัดเจนเลยว่า M S T R มีการเข้าซื้อสะสมบิตคอยน์เพิ่มขึ้นแทบจะทุกไตรมาสอย่างต่อเนื่อง และจริงจังมาก M S T R ถือครองบิตคอยน์มากถึง หกแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บิตคอยน์จากข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ตัวเลขนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพ แต่ถ้าบอกว่านี่คือจำนวนที่คิดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ของบิตคอยน์ทั้งหมดที่จะมีอยู่บนโลกใบนี้ มันมหาศาลมากเลยนะคะทำให้ M S T R ไม่ใช่แค่บริษัทที่ถือบิตคอยน์แต่เป็นผู้เล่นรายใหญ่ที่มีผลต่อระบบนิเวศของบิตคอยน์เลยทีเดียว และผลลัพธ์จากการเดิมพันครั้งนี้ก็สะท้อนออกมาที่ราคาหุ้นอย่างชัดเจนค่ะ จากกราฟเส้นด้านขวาจะเห็นว่านับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันยี่สิบ จนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ราคาหุ้น M S T R ให้ผลตอบแทนสูงถึงบวก สองพันแปดร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นการเติบโตที่มหาศาลมาก ๆ ค่ะ ดังนั้นความสัมพันธ์ของราคาหุ้น M S T R กับราคาบิตคอยน์จึงเป็นไปตามที่สรุปไว้เลยค่ะ เมื่อราคาบิตคอยน์ขึ้น ราคาหุ้น M S T R ก็มักจะขึ้นแรงกว่า และในทางกลับกัน เมื่อราคาบิตคอยน์ลง ราคาหุ้น M S T R ก็มักจะลงแรงกว่าเช่นกันค่ะ พูดง่ายๆก็คือ M S T R ได้กลายร่างเป็นตัวแทนการลงทุนในบิตคอยน์แบบมี leverage ไปโดยสมบูรณ์แล้วค่ะ และความผันผวนที่รุนแรงที่เป็นเหมือนวัตถุดิบชั้นเลิศ ที่ทำให้กองทุน M S T Y สามารถนำไปสร้างรายได้จากค่าพรีเมียมได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ ซึ่งเราจะไปดูกันในสไลด์ต่อไปค่ะ สไลด์นี้เป็นการเปรียบเทียบผลตอบแทนด้านราคาอย่างเดียวนะคะ ยังไม่รวมปันผล ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา จนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เส้นสีส้มคือหุ้นอ้างอิง M S T R ส่วนเส้นสีน้ำเงินคือ M S T Y ค่ะ จากข้อมูลจะเห็นเลยว่าราคาของ M S T R ราคาของ M S T R สีส้ม ปรับตัวขึ้นมาได้ถึงบวก ยี่สิบจุด ศูนย์สองเปอร์เซ็นต์แต่ในทางกลับกันราคาของ MSTY สีน้ำเงิน กลับปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องจนติดลบไปถึงลบ สามสิบห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ภาพนี้สะท้อนความเสี่ยงสำคัญของ ETF ประเภทนี้ที่เรียกว่า price erosion หรือการที่มูลค่าของกองทุนค่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆ ซึ่งเป็นผลมาจากโครงสร้างของกลยุทธ์ Options ที่ถึงแม้จะสร้างกระแสเงินสดได้สูง แต่ก็จำกัดโอกาสในการเติบโตของราคาตามหุ้นแม่ไปด้วยค่ะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองมาดูที่ผลตอบแทนรวมหรือ total return ซึ่งเป็นการนำเงินปันผลที่ได้รับกลับมารวมเข้าไปด้วย ภาพจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ จากกราฟนี้จะเห็นว่าผลตอบแทนรวมของ MSTY เส้นสีน้ำเงิน พุ่งกลับขึ้นมาอยู่ในแดนบวกที่บวก สิบห้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งแม้จะยังน้อยกว่าผลตอบแทนของ MSTR ที่บวก ยี่สิบจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์เล็กน้อย แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันมาก นี่คือการแสดงให้เห็นถึงพลังของเงินปันผลที่สูงมาก ๆ ของ MSTY ที่สามารถเข้ามาช่วยชดเชยการลดลงของราคา และดึงผลตอบแทนโดยรวมกลับขึ้นมาได้ค่ะ ทีนี้ลองมาดูภาพในระยะที่ยาวขึ้น คือนับตั้งแต่ MSTY จัดตั้งกองทุนขึ้นมาเลยนะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ จนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ในส่วนของ price return หรือผลตอบแทนด้านราคา จะเห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ราคาหุ้น MSTR สีส้ม พุ่งขึ้นไปถึงบวก สี่ร้อยสี่สิบจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ราคาของ MSTY กลับติดลบอยู่ที่ลบ สิบห้าจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ย้ำอีกครั้งนะคะ ว่านี่คือธรรมชาติของ ETF ที่ใช้กลยุทธ์นี้ ซึ่งจะไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการเติบโตของราคา แต่เน้นสร้างกระแสเงินสดเป็นหลักค่ะ และเมื่อเรานำเงินปันผลกลับเข้ามารวมเป็น total return อีกครั้ง จะเห็นว่าผลตอบแทนรวมของ MSTY ดีดกลับขึ้นมาเป็นบวกสูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบสองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวค่ะ แม้ว่าจะยังตามหลังผลตอบแทนรวมของ MSTR ที่บวก สี่ร้อยสี่สิบจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์อยู่พอสมควร ในสภาวะตลาดขาขึ้นแรงๆ แต่นี่ก็พิสูจน์ให้เห็นว่ากลยุทธ์ของ MSTY สามารถเปลี่ยนความผันผวนมหาศาลของ MSTR ออกมาเป็นกระแสเงินสดที่จับต้องได้จริง ๆ ค่ะ
มาถึงไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยกันแล้วค่ะ ข้อมูลเงินปันผลของ MSTY จากข้อมูลณวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า นะคะ MSTY มี Dividend Yield ที่แสดงอยู่สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งตัวเลขนี้มาจากการคำนวณที่เห็นบนสไลด์ค่ะ คือการนำเงินปันผลทั้งหมดในรอบ หนึ่ง ปีที่ผ่านมา ซึ่งก็คือ ยี่สิบหกจุดแปดสามห้าสาม ดอลลาร์ มาหารด้วย ราคาปิดณวันนั้นคือ สิบเจ็ดจุดแปดห้า ดอลลาร์ แล้วคูณด้วย ร้อย ค่ะ
มาดูที่กราฟกันบ้างนะคะ กราฟด้านซ้ายคือแนวโน้มเงินปันผลสะสมในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา ซึ่งจะเห็นว่าตัวเลขค่อยๆ ปรับตัวลงมาตามความผันผวนของตลาดค่ะ ส่วนกราฟด้านขวาที่น่าสนใจกว่าคือจำนวนเงินปันผลที่จ่ายในแต่ละเดือน จะเห็นเลยว่ามีความผันผวนสูงมาก บางเดือนจ่ายเยอะ บางเดือนจ่ายน้อย ซึ่งสะท้อนโดยตรงกับสภาวะของหุ้น MSTY ในช่วงเวลานั้นๆ ค่ะ สไลด์นี้จะช่วยอธิบายความผันผวนของเงินปันผลในหน้าเมื่อกี้ให้เห็นภาพชัดขึ้นค่ะ ว่าเงินปันผลก้อนโตๆมันมาจากไหน ลองดูที่กราฟราคาด้านซ้ายนะคะ สังเกตช่วงที่ราคาหุ้น MSTR ซึ่งเป็นเส้นสีส้ม พุ่งขึ้นไปสูงๆ และมีความผันผวนมาก อย่างเช่น ช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ทีนี้ลองหันมาดูตารางจ่ายปันผลทางขวาในช่วงเวลาเดียวกันค่ะ จะเห็นว่าในช่วงเดือนตุลาคมและพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ เป็นช่วงที่ MSTY จ่ายปันผลออกมาเยอะมากๆ โดยเฉพาะเดือนพฤศจิกายนที่จ่ายสูงถึง สี่จุดสี่สอง ดอลลาร์ต่อหุ้น ส่วนที่ปี สองพันยี่สิบห้า จะมีช่วงผลผันในช่วงเมษายนถึงพฤษภาคม ก็ส่งผลให้จ่ายปันผลออกมาเยอะด้วยเหมือนกัน นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่า เงินปันผลที่สูงนั้น มาจากค่าพรีเมียมที่กองทุนเก็บได้ ในช่วงที่หุ้นอ้างอิงมีความผันผวน และปรับตัวขึ้นสูง ซึ่งเป็นไปตามกลยุทธ์ของกองทุนนั่นเองค่ะ มาสรุปข้อดีและข้อควรระวังของการลงทุนใน MSTY กันแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ เริ่มที่ข้อดีกันก่อนค่ะ หนึ่ง. สร้างรายได้รายเดือน สามารถสร้างกระแสเงินสดในระดับที่สูงมากได้อย่างสม่ำเสมอ สอง. ปันผลสูงมาก กลยุทธ์ที่เน้นความผันผวนของ MSTR โดยเฉพาะทำให้จ่ายปันผลได้สูงเป็นพิเศษค่ะ สาม. อิงกับ Bitcoin แบบให้ปันผล เป็นวิธีที่ง่ายในการสร้างรายได้จากความผันผวนของราคา Bitcoin ผ่านหุ้น MSTR สี่. บริหารเชิงรุก มีทีมผู้เชี่ยวชาญคอยปรับกลยุทธ์ Options ให้เข้ากับสภาวะตลาดตลอดเวลาค่ะ ทีนี้มาถึงฝั่งข้อควรระวัง ซึ่งสำคัญมาก ๆ ค่ะ หนึ่ง. ความเสี่ยงเงินต้นลดลงสูงมาก หรือ price erosion ข้อนี้ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะ เป็นความเสี่ยงอันดับหนึ่ง NAV หรือมูลค่าของกองทุนอาจลดลงอย่างถาวรได้ค่ะ สอง. ความเสี่ยงจากการบริหารจัดการ ผลตอบแทนทั้งหมดขึ้นอยู่กับฝีมือของผู้บริหารกองทุนล้วนๆ ค่ะ สาม. ความเสี่ยงกระจุกตัวสูงสุด ผลตอบแทนทั้งหมดผูกอยู่กับหุ้น MSTR และราคาบิตคอยน์เพียงอย่างเดียว ถ้าหากราคาซบเซาเป็นเวลานาน กองทุนก็จะเสียหายหนักได้ค่ะ สี่. ความซับซ้อนสูงสุด เป็นกองทุนที่ซับซ้อนมาก นักลงทุนจำเป็นต้องเข้าใจทั้งกลยุทธ์ Options และความสัมพันธ์ระหว่าง M S T R กับ Bitcoin อย่างลึกซึ้งด้วยค่ะ แล้ว M S T Y เหมาะกับใคร และควรมีบทบาทอะไรในพอร์ตการลงทุนของเรา มาดูหน้าที่ของ M S T Y ในพอร์ตกันก่อนค่ะ สำหรับพอร์ตกระแสเงินสด หรือพอร์ตเกษียณ M S T Y อาจไม่เหมาะที่จะเป็นแกนหลักของพอร์ตนะคะ ควรใช้เป็นส่วนเสริมในสัดส่วนที่น้อยมาก ๆ เท่านั้น สำหรับพอร์ตแบบสมดุล อาจใช้เป็นเครื่องมือเก็งกำไรเฉพาะจุดในสัดส่วนที่น้อยมาก ๆ เช่น หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อเร่งผลตอบแทนด้านรายได้ สำหรับพอร์ตเน้นเติบโตหรือกลุ่มคริปโต อันนี้น่าสนใจค่ะ เหมาะที่จะใช้ M S T Y เป็นเครื่องผลิตเงินสด แล้วนำเงินปันผลที่ได้ไป D C A หรือทยอยซื้อสินทรัพย์ที่เติบโตสูงกว่าอย่าง Bitcoin หรือ M S T R ต่อไปค่ะ แล้วใครล่ะที่เหมาะ นักลงทุนสาย income ที่ดุดัน เหมาะมากค่ะสำหรับคนที่เข้าใจและยอมรับความเสี่ยงเรื่องเงินต้นลดลงได้ เพื่อแลกกับกระแสเงินสดรายเดือนที่สูง คนที่เชื่อมั่นใน M S T R Bitcoin ถ้าคุณเชื่อมั่นในความผันผวนของสินทรัพย์นี้อยู่แล้ว M S T Y ก็เป็นวิธีที่ตรงที่สุดในการสร้างรายได้จากความผันผวนนั้น ส่วนคนวางแผนเกษียณ และนักลงทุนสายอนุรักษ์นิยม หรือมือใหม่ สองกลุ่มนี้ไม่เหมาะอย่างยิ่งเลยนะคะ ด้วยความเสี่ยงและความซับซ้อนที่สูงเกินไปค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ M S T Y คือเครื่องมือที่ดีและทรงพลังมากสำหรับการสร้างรายได้ที่สูงจากความผันผวนของ M S T R Bitcoin ในระยะสั้น แต่ก็ต้องแลกมากับความเสี่ยงที่จะทำลายเงินต้นในระยะยาว และเป็นการอิงอยู่กับหุ้นเพียงตัวเดียวเท่านั้นค่ะ หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะช่วยให้เพื่อนๆนักลงทุน เข้าใจ M S T Y ได้ดียิ่งขึ้น และใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจได้นะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้และเห็นว่าเป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่อง Dividend Play ของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ